ถอดแมสได้ลูกถอดแมสก่อน หนึ่งสองสาม อ่ะ หนึ่งสองสาม มันไม่เห็นหน้า อยากเห็นหน้า ไหนอันไหนใส่สิ
ลูกค้าสามารถถอดแมสได้ค่ะ
เออถอด
ถอดแมสได้เหรอฮะ
นี่มาเหมือนตุ๊กตาเลยอะ
อ่ะ one more ถอดแมสก่อน
อัน
นิ่มจังเลย
เออหนึ่งสองสามโพสหนึ่งสองสามโพสกดคอกดคอหนึ่งสองสามโพสหนึ่งสองสามโพสแล้ว กอดคอน้องกอดคอน้องเออ โพสหนึ่งสองสาม จิ้มแก้มน้องนี่จิ้มแก้มน้องหน่อยหนึ่งสองสามเออโพสหนึ่งสองสาม ชอบอ่ะ
ถ่ายรูป
นิ่มไหม เหมือนตุ๊กตาป่ะ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ
ติดใหม่
ติใหม่
ไหน นิ่มอ่ะ หนึ่งสองสามกดโพสกันเร็ว มากอดด้านนู้นกอดด้านนู้นน้องเปลี่ยนมุมน้องเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม
ตัวนี้เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
อ่ะเร็ว
ตัวไหนครับ
ส่วนน้ำตาล
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
หน้าตาน้องเป็นยังไง
ลิงอีบอยู่
หนึ่ง
ฮะไม่ต้องดึง
หนึ่งสองสามอ่ะกอดตกอันเลยโอ้โหโลภเลย หนึ่งสองสาม ไหนน่ารักโอ้โหกอดกอดมากเลย
สนิทกันมาก
สนิทกันแต่เมื่อไหร่ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ไหนไหนไหนดูหน่อยสิเออหันมองมานะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อาหารนี่มันใช่อาหารกระต่าย
โอ้
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เห็นเม็ดคล้ายๆอาหารกระต่าย
ชอบป่ะนิ่มป่ะ นิ่มป่ะ
พอย่างให้นุ่น
ไม่พออยู่ก่อน <laughs> ไปไป
ลูกค้าถ่ายแบบครอบครัวได้นะคะ
พอไม่เป็นไรค่ะ
ลูกค้าถ่ายแบบครอบครัวได้ค่ะถ่ายให้ได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย
ไก่ญี่ปุ่นค่ะ
ไปไอ้นุ่นออกมา
ขอจับอีกหน่อยเถอะ น่ารักจังเลยลูก
แกให้สื่อถ่ายเขาถ่ายก็
เอาไปไป
มามาไอ้นุ่น
บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไป ไป
อ่ะพ่อใครให้
ไป